ครับ
ชูนิ้วหน่อยชูนิ้วหน่อยบอกพี่ชายนะพี่ชาย
พี่ชายรีบๆมาเลย
ขนาดตามมานะเนี่ยดู
หายได้แล้ว
ไหน
หายได้แล้วเช้าแล้ว
เวลาเท่าไหร่เนี่ยพี่นมดูเวลาด้วย ปึ๊บ
9 โมงแล้วมั้ง
เฮ้ย10 โมงพอดีเลย10 โมง
นี่พี่ชายดูพี่ชายดูนี่
นี่พันนี้เราจะไม่เห็นได้ไงอ่ะ
มันเป็นโทมาฮอกแล้วไม่มาห้าได้ไง
นี่เนี่ยโอ้โหเนี่ย สุดยอดไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูทางนี้นะวันแน่นไม่แน่นมาดูทางนี้
เห็ดใครเห็ดมัน
มาทางนี้ไหมเมื่อกี้มาทางนี้ไหมเห็ดอ่ะนี่ครับนี่เห็ดอ่ะ ดีเห็นไหมเห็ดน่ะโอ้มันเนี่ยเห็ดดอกเนี่ย ดินแตกเนี่ยเห็ดดินแตกครับดินแตก
ให้ไว
กลุ่มใหญ่เลยเดี๋ยวมันเข้ามันสะท้อนแสงนะเดี๋ยว บอกแล้วพี่ต๊อดออกเวรตามผมมาก็เจอเลย นี่ครับเห็ดเนี่ยเห็ดโคน เห็ดโคนดอกสวยๆครับเนี่ยดินแตกๆเนี่ย นี่กำลังสวยๆเลย
มันเห็ดใครเห็ดมัน
ครับเนี่ยสวยไหมสวยไหม นี่เห็นไหมดินแตกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะดูหน่อย
เออเห็ดสวยเลยตรงมัน
ปึ๊บ อ่ะเนี่ยโหเหมาะไปวางได้บ้าง นี่ ไม่ใช่เห็ดไอ้ย่นนะแต่เห็ดสวย เห็ดสวยมากเนี่ยใช้ได้ นี่แค่มาเรื่อยๆอ่ะเอาเลย ทีมงานครับตามไลฟ์สดมาถึงที่
ดอนนู่นหัวสวย
เดินเข้ามาพั่วเลย แม่นจัด
ดอนนู่นหัวสวย
สวยสวยสวยนั่นแหละ นี่แรกเลือกไปแค่เห็ดเดี๋ยวไปหาพี่ต๊อดก่อน ตรงนี้เยอะนะ พี่ต๊อดครับ เสร็จยัง พี่ นี่อ่ะทีมงานแอดมินเลยเนี่ย
กบประณีตครับ
ทีมงานแอดมินสมชายแย่อยู่
โดนไปเมื่อคืนแย่เลย
เดี๋ยวจากไลฟ์สักสองนาทีพอ เดี๋ยวจะโพสเลย คอกอะไรนะคอกไก่ตามไลฟ์สดมา
ไกล
ไม่ใช่ไกล
บอกว่ายังทันยังทัน
ดอกไม่ยาวนะแต่ว่าใช้ได้
ดอกไม่ยาวแต่ว่า สวยเนี่ยสวยเนี่ย
บอลไกลเกา
สวยครับสวย ของแท้นี่พี่โต๊ดคนเดิม
บอลไกล
<laughs> เรียกแบงค์หน่อยเรียกแบงค์หน่อย
แบงค์แบงค์เอ้ย
ทันยังทันเนี่ย
ไปส่งแม่หมูแล้วรีบมานะ
<laughs>
เดี๋ยวจะไม่ทันพวก นี่ตอนแรกจะมาค่ายข้าวแล้วเนี่ย
แต่ผิดซะแล้ว เดี๋ยวขอหยุดการถ่ายทำเพียงเท่านี้แหละเพราะว่ามันไลฟ์สดไม่ได้เมื่อกี้สงสัยมันจะเต็มไลฟ์สดหลายรอบแล้ววะ
มีขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ เสร็จแล้วก็จะโพสต์เลยมาได้เลยใครอยากตามได้เลยเพราะว่า
มาเห็ดใครเห็ดมัน
เห็ดใครเห็นมันจริงๆครับเนี่ยผมเดินมาแล้วตรงเนี้ย
ไม่ลึกใหญ่นะ
เห็ดพึ่งดินแตกด้วย เห็ดสวยนะ ขนาดแค่นี้พวกเรายังไม่เห็นกันเลย เนี่ยครับเห็ดสภาพพันเนี้ยครับในดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงมือนี่ นี่ อันนี้หม้อเล็กแต่ว่าตรงนี้สิ
ตรงนั้นหมอใหญ่
เนี่ยมันละมันลามมาเนี่ยมันยาวมาเนี่ย
ไอ้ตรงนั้นแปลงไม้บ้าง
เนี่ยอันนี้สวยเนี่ยอันนี้สวยจริง
แปลงไม้กับแปลงเก่า
แดมดู ไอ้แดมไม่ดู ไอ้แดมมันไม่มาเป็นมันนั่นแหละนั่นนะเห็นไหมเห็ดเท่านั้นแหละครับเนี่ยเห็นไหมดุมๆเนี่ย นี่แค่แล้วเนี่ย นะเดี๋ยวผมจะออกไปโพสต์ละ
ดีด้วยอ่ะ
เผื่อทุกคนตาม
ยืนสายแค่ง่ายอยู่นะมัน
อย่าว่าผมนะผมไอ้โพสต์บ่อยอะไรบ่อย ก็ตามกันมาครับบางทีที่ทางเข้าบางทีผมก็ถามมาเรื่อยๆเหมือนกันผมเข้า
เรื่องของเรื่องก็หาข้าวให้สมาชิกนี่แหละ
ใช่หาข่าวให้เราก็อยากส่งข่าวอย่าว่าผมนะ
อยากให้ได้กันทุกคน
ผมได้แล้วแหละที่ว่า <laughs> ก็อยากให้ทุกคนได้เหมือนกันกับผม ทีมงานผมอะ
แล้วนี่เราหากันที่นี่ต่อใช่ไหมแขก
ครับครับได้เดี๋ยวหากันที่นี่ก่อนเพราะว่าเห็ดเพิ่งโผล่
อ้าวอย่างนั้นจะได้หา
ครับ ขอบคุณครับ